เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจสร้างคุณค่าให้กับสังคม สนับสนุนชุมชนและสิ่งแวดล้อม GC ได้เดินหน้านำธุรกิจเคมีภัณฑ์สู่ตลาดภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และขยายสู่ตลาดใหม่ค่ะ ด้วยการเข้าซื้อกิจการ allnex ผู้นำธุรกิจ Coating Resins ระดับโลก เพราะ allnex มีผลกำไรดีเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ GC บอกว่า แม้โควิดระบาดไปทั่วโลกจนกระทบเศรษฐกิจ แต่ allnex กลับมีผลประกอบการที่ดี จากการกระจายตัวของธุรกิจผลิตภัณฑ์กลุ่มสารเคลือบ และสารเติมแต่งใช้กับวัสดุทุกประเภท
เราก็ติดตามมาตั้งแต่ก่อนโควิด ระหว่างโควิด หลังโควิดนะฮะก็พบว่า allnex เนี่ย resilience มากนะฮะคือมีผลประกอบการที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะฮะมีการกระจายตัวของธุรกิจนะฮะกระจายความเสี่ยงเข้าไปสู่อุตสาหกรรมต่างๆ มากมายนะฮะก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ allnex เนี่ยเนื่องจากการผลิต coating มันก็ไปเคลือบสารได้หลายอย่างใช่ไหมครับ เคลือบไม้เคลือบโลหะ เคลือบได้ทุกอย่างนะฮะก็ไปสู่อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์นะฮะการเดินเรือนะฮะกังหันลม renewable energy นั้นก็มีการกระจายตัวของธุรกิจ ก็เลยมีความเสี่ยงน้อยนะครับ และผลประกอบการก็ค่อนข้างดีขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ของ allnex เนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่า green นะฮะก็ไปเป็นการสอดคล้องกับเรื่อง sustainability เรื่องความยั่งยืน
การซื้อกิจการของ allnex ในครั้งนี้ สอดคล้องกับกลยุทธ์ของ GC คือ Step Out ลงทุนในธุรกิจที่มีมูลค่าสูงและสร้างโอกาสเติบโตในต่างประเทศ กับกลยุทธ์ Step Up ก้าวสู่ความเป็นผู้นำเคมีภัณฑ์ด้านความยั่งยืน
ก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ สอง อย่างนะครับ Step out แล้วก็ Step up เพราะว่าการ Step out ของเราคือการสร้าง GC ให้ไปเป็นผู้นำนะฮะในอุตสาหกรรมเคมีในระดับโลกนะฮะนั้นอันนี้ก็เข้าไปสู่ธุรกิจ เอช วี บี อย่างแท้จริง High Value Business นะฮะเป็น Specialty Chemical ขณะเดียวกันเนี่ย allnex ก็มี portfolio ของผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ของความยั่งยืนของเรามาก
ปัจจุบัน allnex มีเครือข่ายโรงงานการผลิตที่ทันสมัย สามสิบสาม แห่ง ศูนย์การวิจัยและเทคโนโลยี ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งให้บริการลูกค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ดังนั้นการที่ GC ซื้อกิจการของ allnex ในครั้งนี้ ถือเป็นอีกธุรกิจที่น่าจับตามอง ถึงเส้นทางตลาดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และขยายยังตลาดเกิดใหม่ได้ในอนาคตด้วย